บรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศ ทุ่งนาครับ อุบลราชธานีนะครับเนาะนี่ครับบ้านเกิดผมครับ เถียงนานะครับเนาะ นี่นะครับ อีสานบ้านเฮาครับนี่ครับ
มาหยังก็มื้อนี้
น้อง มาให้อาหารปลาครับ
อาหารปลา
นี่นะครับบอ บอครับบอ
หลายอยู่บ่ปลาบ่นี่
ปลาบอนี่ครับ โอ้ยบ่ได้นับเด้อครับเด้อ น่าจะหลายอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะ จัดการให้เบิ่งเอาเลยเด้อครับบัดนี้ สีขาวทางนี้นะครับเนาะเอาครับอ่ะเอา
โอ้ทางเขาในทันโอ้ตายแล้ว
มุดกับมุดครับเอา พ่อกับแม่เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับเนาะ พ่อแม่เป็นคนเลี้ยงลูกเป็นคนมากินนะครับเนาะ เอา ผมให้พี่ชายผมถือกล้องให้นะครับเด้ออ่ะเบิ่งครับบัด บรรยากาศนะครับเนาะโอ้ ปลามาจีนหงกินอยู่บ่ครับ มืดแล้วครับ
เปิด เปิดไฟอยู่บ่
เอานะครับเนาะเอาเด้อ มาเด้อ เอาครับเอา
ว่านทำไม
หวานนะครับเด้อเบิ่งปลาครับอีสานครับอีสานบ้านเฮาครับนี่นะครับ ความสุขของแต่ละพื้นที่ครับมีอยู่ประมาณซ้ำนี่นะครับ นี่นะครับผม
พี่น้องเลย
นี่แหละครับความสุขครับ อยู่ในเมืองใหญ่เมืองหลวงมันไม่มีความสุขหรอกครับ เป็นลูกจ้างเขาเป็นขี้ข้าเขาครับเขาก็ต้องทำใจ ว่าบ้านเฮามันทุกข์มันยากครับ บ้านเกิดเมืองนอนเฮาต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนไป ก็นี่แหละครับ ความสุขครับเบิ่งเอาครับ ความฝันของแต่ละคนครับ ลูกอีสานพัดทินครับนี่แหละครับ
น้องลงพี่น้อง
ลูกอีสานพัดทิน ความสุขครับ นี่นะครับผมก็ตั้งเป้าไว้ครับความคาดหมาย อยากมาอยู่บ้าน นี่นะครับความสุขผม
โอ้หลายเนาะ
โอ้ ป่าครับ บ่หูสิทนไหวบ่ครับมืออื่นสงสัยจับมาก้อยครับมืออื่น
ห่วย
ได้ก้อยกินแน่นอนครับมืออื่น
มันต้องมี แนวแก่ได้คุณว่า
ต้องก้อยครับต้องแก้ครับต้องก้อยแล้วต้องแก้ครับมืออื่น จัดไปครับจัดไปอ่ะ
หนึ่ง
นี่นะครับวิถีอีสานครับนี่นะครับ ว่า เดี๋ยวมืออื่นทำมาลุ้นกันนะครับเนาะมืออื่นผมจะเอาปลาไปก้อยครับ แบบอีสานครับขั้นมดแดงครับขั้นมดแดงสดๆครับ อีสานผมนี่นะครับ
มือนี่ก้อยบ่
ก้อยครับก้อยจังนั้นก็ต้องก้อยครับ
ว่ามือนี่สิเห็น ช็อตการจับปลาตัวนี้
แมนครับผมมืออื่นผมจับปลาให้เบิ่งเลยครับ
บ้าอืม ของของแท้ละมือนี่
มือนี้มัน มันหมื่นเนาะครับมือนี้เนาะมันหมื่นเนาะมืออื่นจังว่ากันไหมครับพี่น้องครับ
มันเหมือนมืดมื้อนี้ มื้อนี้ให้แนวกินอ้อยเงียกันเนาะ
แมนครับผมมือนี้ มือนี้เบื่อไปแล้วครับมืออื่นจังมากินเนาะครับเนาะ
บังดูบังดูบังปลาบังปลาพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเลย นะ
สุดยอดครับ ปลาขังไว้ครับปลาผมขังไว้แล้ว
ปลาขังซ้ำปลาตายพี่น้อง เอาทำนี่ก่อนนะครับมืออื่นมืออื่นมืออื่นมาเบิ่งกันมืออื่นมาเบิ่งกัน
แมนครับผมเบิดแล้วครับ
เบิ่งแล้วครับ
เบิดแล้ว
ครับทำนี่ก่อนเนาะ